สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ เสียงใสเบสนุ่มฟังสบายครับ ในรถ BENZ ECOUPE W สองศูนย์เจ็ด ครับ กับสุดยอดวงเสียงใส Infinity by Harman ครับ เป็นลำโพง สองจุดเจ็ด โอห์มอย่างดีครับ มาพร้อมกับ Subbox Alpine S แปดร้อย ครับ ลึกสุดใจครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับนี่ก็คือหน้าตาลำโพงเดิมของเบนซ์ที่ถอดมาครับนี่ครับ เป็นกรวยกระดาษธรรมดาครับ แม่เหล็กเล็กนิดเดียวเองครับ โครงสร้างเป็นพลาสติกครับ นี่ครับ เราจะเปลี่ยนเป็นลำโพง Infinity by Harman ครับ คู่ใหม่ครับ เป็นลำโพงขอบยางอย่างดีครับ หน้ากรวยเป็นโพลีโพไพลีนครับ กันความชื้นกันความร้อนดีครับ และดูแม่เหล็กครับ โอ้โห ใหญ่หนักเป้งทีเดียวครับ เป็นลำโพง สองจุดเจ็ด โอห์มครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Infinity by Harman ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ โอเคครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติด Subbox Alpine S แปดร้อย ครับ ติดตั้งซ่อนใน footwall ได้อย่างลงตัวครับ แล้วเดี๋ยวจะมีทำแผงครอบปิดไปด้วยครับ งานจะเรียบเนียนเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเข้ากับสุดยอดลำโพงเสียงใส Infinity by Harman ครับ
I'm trying to hold my breath.
เดี๋ยวมา ทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ
Let it stay this way. Can't let this moment end.
โอ้โห
You set off a dream in me, getting louder now.
มีแต่เสียงเปิดกว้างครับ
Can you hear it echoing?
พลัง เบสนุ่มลอยครับ
Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of thousand spotlights,
โอ้โห หวานกลมกล่อมครับ
all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough.
งานติดตั้งเรียบร้อยสวยงามครับ
Time oh, still too little. These hands could hold the world, but it'll
Infinity by Harman ครับ
never be enough, never be enough for me. Never, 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 For me, for me. Never enough, never enough for me, for me, for me.
โอ้โห พลังเสียงมันสุดยอดเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ งานติดตั้งคุณภาพครับ และราคาย่อมเยาด้วยครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ